สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเรานะคะ ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ EP ที่ 27 นะคะพี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ EP นี้นะคะ EP สุดท้ายของปีนี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ช่องผู้สาวพระเครื่องด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ฝากช่องผู้สาวพระเครื่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้มีพระมาให้พี่ๆได้ชมได้สะสมกันนะคะพี่ ฝากกดติดตามให้ช่องผู้สาวพระเครื่องด้วยนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ พี่องค์แรกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ อยู่ในกระเช้าเงินนะคะพี่ อยู่ในกระเช้าเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ กดลิงก์ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ พี่ Line ID นะคะ Line ID ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ BBIW 999 นะคะ พี่กดทักหาเราได้เลยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ อยู่ในกระเช้าเงินนะคะ พี่ สภาพใช้งานนะคะ สภาพใช้งานนะคะ ฝากกดติดตามให้ช่องผู้สาวพระเครื่องด้วยนะคะ กดถูกใจให้ด้วยนะคะพี่ ใครจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่โบนัสให้ลูกน้องนะคะ สนใจองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมก็ได้ทางไลน์นะคะพี่ อันนี้เป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อดินดำนะคะ สภาพเก่านะคะ พี่ดูนะคะ พี่เก่าไม่เก่าดูจากสภาพพระนะคะ พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ตรงปกนะคะ ตรงปกทุกองค์นะคะ พี่ ราคาแบ่งปันนะคะ เรื่องราคาตก เรื่องราคานะคะ พี่เราจะมาคุยกันทางไลน์นะคะ พี่เพื่อความชัดเจนนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อดินดำนะคะ พี่สภาพเก่านะคะ ต่อไปเป็นนางพญานะคะ นางพญาเนื้อโลหะนะคะ พี่อกใหญ่ไหลยก หน้าใหญ่อกใหญ่ไหลยกแบบนี้นะคะ พี่เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะ นางพญาเนื้อโลหะนะคะ พี่ใครสนใจยังไงนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ทางไลน์นะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะพี่ นางพญาเนื้อโลหะนะคะ อันนี้เป็นปิดตาหลังแบบนะคะ ฝัง ฝังกระตุดทองคำนะคะพี่อันนี้ปิดตาหลังแบบฝังกระตุดทองคำนะคะสภาพเก่านะคะสภาพเก่านะคะ เก่าๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะพี่ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์เลยนะคะพี่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะพี่ฝากกดติดตามให้ช่องผู้สาวพระเครื่องด้วยนะคะพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่ ต้องขอบคุณพี่ๆนะคะ FC นะคะทั้งเก่าและใหม่นะคะที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ปิดตาหลังแบบฝังกระตะกรุดนะคะ ฝังตะกรุดทองคำนะคะพี่ดูสภาพนะคะ ปิดตาเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพ พระตรงปกทุกองค์นะคะพี่พระตรงปกทุกองค์นะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะสภาพนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะพี่สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ ราคาแบ่งปันนะคะเรื่องราคาต่อรองกันได้นะคะทางไลน์เลยนะคะพี่ทักไลน์เข้ามาหาเราได้เลยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์ขี้ตานะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะพี่ ต่อไปค่ะเป็น เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ เหรียญข้าวหลามตัดนะคะสภาพเหรียญนะคะสมบูรณ์คมชัด อักษรอักขระหน้าตาจมูกผิวหน้าผิวตานะคะ สภาพเหรียญนะคะสมบูรณ์คมชัดแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะพี่ เอาขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ ต่อไปค่ะเป็นเต่าค่ะอันนี้เป็นเต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ เต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ เต่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพนะคะพี่ดูสภาพนะคะ เต่าหลวงพ่อเงินนะคะเต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากเป็นโบนัสให้ลูกน้องก็ดีนะคะพี่ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะฝากกดติดตามให้ช่องผู้สาวพระเครื่องด้วยนะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญลูกไข่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ สภาพนะคะ สภาพใช้งานนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ พี่เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมนะคะ ปี 2482นะคะ ปีพ.ศ.ค่อนข้างลึกเลยนะคะ พี่ใครสนใจยังไงนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ยินดีตอบทุกสายนะคะ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์ ต่อไปเป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ หลวงพ่อวัดปากน้ำ สภาพสวยคมสมบูรณ์ ชัดเจนแบบนี้ข้างหลังเป็นมียันนะคะ พี่ข้างหลังมียันนะคะ ข้างหลังมียันนะคะ หลวงพ่อวัดปากน้ำค่ะ ใครสนใจยังไงนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เพื่อความชัดเจนนะคะ หลวงพ่อวัดปากน้ำ ต่อไปค่ะเป็น พระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ดำดำรุ่นแจกแม่ครัวนะคะ พี่อันนี้เป็นรุ่นแจกแม่ครัวนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ด้านหลังนะคะ พระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ พี่ ดำๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เนื้อดำๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นแจกแม่ครัวนะคะ ใครสนใจยังไงนะคะ แอดไลน์เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ พี่ ต่อไปค่ะเป็น สิงงาไม่รู้ที่นะคะ พี่อยู่ในเลี่ยม อยู่ในเลี่ยมนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมนะคะ สิงงาไม่รู้ที่นะคะ ใครรู้ที่นะคะ ช่วยปิดให้หน่อยนะคะ พี่สิงงาไม่รู้ที่นะคะ ซื้อเป็นโบนัสให้ลูกน้องก็ดีนะคะ ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ ให้ญาติๆก็ดีนะคะ พี่ใครสนใจนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ สิงงาไม่รู้ที่นะคะ พี่ อยู่ในกระเช้าอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น ซุ้มกอดินดำนะคะ พี่ซุ้มกอดินดำสภาพสวยนะคะ เก่าสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ดูสภาพเลยนะคะ พี่ดูสภาพนะคะ ซุ้มกอดินดำนะคะ เนื้อดินดำๆแบบนี้เลยนะคะ พี่สภาพสวยงามเลยนะคะ คมชัด ดูสภาพนะคะ พี่พระตรงปกทุกรูปนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้เป็นหล่อโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่หล่อโบราณไม่รู้ที่นะคะ หล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะเนื้อสำริดนะคะพี่เนื้อสำริด อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ไม่ทราบที่ หล่อโบราณไม่ทราบที่เนื้อสำริดนะคะพี่ใครสนใจยังไงนะคะขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ฝากกดติดตามให้ช่องผู้สาวพระเครื่องด้วยนะคะ ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อกะลาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ กะลาเก่าๆ แตกๆสวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมนะคะ กะลา ปิดตาเนื้อกะลาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ ปิดตาเนื้อกะลาหลวงพ่อแก้วนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ ต่อไปเป็น ตัดชิดหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะสภาพเก่านะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะตัดชิดนะคะตัดชิดหลวงปู่สุขนะคะ ดูสภาพนะคะพี่ดูสภาพ มีคราบติดอยู่นะคะพี่ มีคราบขาวๆติดอยู่นะคะสภาพนะคะ เก่าน่าเก็บน่าสะสมนะคะพี่ตัดชิดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะใครสนใจยังไงนะคะโทรมาสอบถามกันนะคะ กันได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรศัพท์ 0629367821 นะคะพี่ ต่อไปค่ะเป็นอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะพี่ สภาพนะคะใต้ฐานมีตัวทอนะคะพี่ สมบูรณ์คมชัดรอยเส้นนะคะ ชัดเจนแจ๋วแหววแบบนี้เลยนะคะพี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะใครสนใจนะคะทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะใต้ฐานมีตัวทอนะคะ ใครสนใจขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ตัวทอชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ตัวทอชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่นะคะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะพี่ ลิงก์ด้านล่างนะคะกดลิงก์ทักไลน์เข้ามาหาเราได้เลยนะคะอันนี้เป็น ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ ผิวมันๆเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะเนื้อผงคุกลักนะคะสภาพสวยงามนะคะ ผิวเกลี้ยงๆมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ใครสนใจยังไงนะคะทักไลน์เข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีนะคะต่อไปค่ะเป็น เหรียญเก่าพระครูรอดนะคะ เหรียญเก่าพระครูรอดนะคะ หน้าตาสมบูรณ์ใบหน้าใบตานะคะ ดูนะคะพี่ สภาพเหรียญสวยงามนะคะ เหรียญเก่าพระครูรอดนะคะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลัง ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะใครสนใจนะคะ โทรมาสอบถามหรือเข้ามาได้เลยนะคะพี่ยินดีตอบทุกสายนะคะเหรียญพระครูรอดนะคะพี่เหรียญพระครูรอด ราคาแบ่งปันนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ อันนี้ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะไม่ตัดปีกนะคะพี่อันนี้หลวงพ่อรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ตัดปีกนะคะ สภาพสวยงามนะคะพี่ เก่าน่าเก็บน่าสะสมนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ตัดปีกนะคะ ดูก้นนะคะดูก้น ด้านหลังนะคะพี่ สมบูรณ์คมชัดแบบนี้เลยนะคะใครสนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะพี่ยินดีตอบทุกสายนะคะพี่แอดไลน์เข้ามาหา ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ตัดปีกนะคะพี่ ต่อไปเป็น หลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านนะคะพี่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะ สภาพเก่าน่าเก็บน่าสะสมนะคะพี่ ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ เป็นโบนัสลูกน้องก็ดีนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะพี่ราคาแบ่งปันเรื่องราคาเรามาต่อรองกันทางไลน์นะคะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ หลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะพี่ ต่อไปค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะสภาพคมชัดสมบูรณ์ น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยงามนะคะพี่สภาพ สวยงามเลยนะคะพี่ดูนะคะ ดูรอยตะไบนะคะพี่ดูรอยตะไบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องเคนะคะพี่ ซื้อเป็นโบนัสให้ลูกน้องก็ดีนะคะพี่ สิ้นปีแล้วนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่ยินดีตอบทุกสายนะคะ ต่อไปค่ะเป็น อันนี้เป็นสีวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะ สีวลีหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ สีวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังมียันนะคะพี่ สีวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะ สภาพสมบูรณ์คมชัด ฝากกดติดตามให้ช่องผู้สาวพระเครื่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะพี่ ต่อไปค่ะเป็น อันนี้เป็นนาคปกลพบุรีนะคะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่ มีพระหลุดจองมีมาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะพี่ อันนี้เป็นนาคปกลพบุรีเนื้อชินสนิมแดงนะคะ เนื้อออกแดงแดงแบบนี้เลยนะคะ พี่เนื้อชินสนิมแดงนะคะ นาคปกลพบุรีนะคะ ข้างหลังเป็นลายผ้าแบบนี้เลยนะคะ พี่สภาพ พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ตรงปกนะคะ พี่ตรงปกทุกองค์นะคะ แม่ค้ารับรองได้นะคะ นาคปกลพบุรีเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่ ต่อไปค่ะเป็นสีวลีหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อผง สีวลีหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อผงน้ำมันนะคะ พี่อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะคะ ดูสภาพนะคะ ใบหน้าใบตานะคะ เนื้อผงน้ำมันนะคะ พี่สีวลีหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ พี่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ เจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะ พี่เจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะ ฝากอุดหนุนให้แม่ค้าคนนี้ด้วยนะคะ แม่ค้าใจดีนะคะสนใจองค์ไหนนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะพี่ Line ID นะคะ BBIW999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0629367821 นะคะพี่ฝากกดติดตามให้ช่องผู้สาวพระเครื่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะพี่